สวัสดีค่ะ ช่องพับเหรียญโปรยทานบ้านแม่พินนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาแบ่งปันกันพับ ธูปเทียนปักกระทงนะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำเป็น รูปดอกมะลิแบบใหม่นะคะ อีกแบบหนึ่งเราจะใช้เป็นริบบิ้นขอบทองค่ะ วันนี้เราจะมาพับเป็นตัวริบบิ้นสีน้ำเงินเข้มขอบทองนะคะ เราก็ได้พับตัวอย่างมาให้ดูหนึ่งคู่เนาะแล้วก็เราจะพับให้ดูอีกหนึ่งอันค่ะ แล้วเราก็พับ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้นสีน้ำเงินขอบทองค่ะ เราจะตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ จะเป็นริบบิ้นขอบทองเบอร์สองค่ะ ความยาวเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ก็จะมี ฟอร่าเทปสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็มีเทปใสค่ะ มีเทียนค่ะ มีธูป แล้วก็มีไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ ความยาวอยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้วนะคะ เป็นไม้เสียบลูกชิ้นสำเร็จรูปเนาะ เราก็มาเริ่มทำกันเลย นะคะ เราก็นำริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้นเนี่ยค่ะ เข้ามาประกบกัน แล้วก็พับครึ่งค่ะ แต่ว่าการทำตัวนี้นะคะ เราจะพับกลับด้านนะคะ ก็คือเอาตัวเอาด้านที่ไม่มีลายเนี่ยค่ะ ทำนะคะ เราจะพับ ปลายชนมุมตรงนี้นะคะ เอาปลายแหลมตรงนี้ชนมุมแบบแหลมตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ กดตรงกลางให้เป็นรอยเลยค่ะ กดให้เป็นรอยพับเลยนะคะ แล้วเราก็จะทำฐานสี่ค่ะ การทำฐานสี่ของเรานะคะ เราจะใช้เส้นที่ยาวกว่าไว้ด้านบนนะคะ อันนี้คือหนึ่งเส้น เส้นที่หนึ่งนะคะ เราจะนำ อันนี้คือเส้นที่หนึ่ง แล้วก็นำเส้นที่สองค่ะ มาคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามค่ะ มาคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในรูของเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ ดึงเส้นด้านบนค่ะ มาทำคล้องเส้นที่สามนะคะ ทำแบบนี้ แล้วเราก็ดึง เป็นฐานสี่แบบนี้นะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะแยกเป็นแปดเส้นค่ะ แปดเส้น เราก็จะจับเส้นที่เราถนัดมือคือเส้นนี้นะคะ พับเฉียงขึ้นไปเลยค่ะ พับแบบนี้ แล้วก็กดตรงนี้ให้เป็นรอยเลยค่ะ เพื่อล็อกริบบิ้นเลยนะคะ เส้นถัดมาเราก็พับขึ้นเลยค่ะ แล้วก็กดให้เป็นรอย แล้วก็เส้นที่สี่เนี่ยค่ะ เราพับครึ่งกดแล้ว เราจะนำมาสอดในใต้เส้นของเส้นที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ที่เราทำก่อนหน้านี้ เพื่อล็อกริบบิ้นให้มันได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็กลับด้านมาค่ะ ตอนนี้ริบบิ้นอาจจะยาวนิดนึงนะคะ เราก็กลับด้านมานะคะ เราก็จับขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ แล้วก็เอาเส้นที่สองทางด้านขวามือทับขึ้นค่ะ เอาเส้นที่สามทางด้านขวามือทับขึ้นค่ะ เส้นที่สี่ทางด้านขวามือทับขึ้นค่ะ เราก็จะจับไว้บนมือสี่เส้นนะคะ แบบนี้ เราก็ปล่อยไว้ด้านล่างสี่เส้นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ปล่อยเส้นบนมือลงค่ะ ปล่อยเส้นลง แล้วก็จับเส้นถัดมาทับขึ้นค่ะ ก็ปล่อยเส้นด้านล่างลง ก็จับเส้นถัดมาทับขึ้น ปล่อยลง ทับขึ้น ปล่อยลงค่ะ แล้วก็ทับขึ้น แล้วเราก็จะปล่อยลงอีกเส้นหนึ่งนะคะ ช่องนี้ ทีนี้เราก็จะสอดตามช่องแล้วนะคะ เราก็จะจับเส้นที่อยู่ด้านล่างเนี่ยค่ะ สอดหน้าช่องที่เราเพิ่งวางริบบิ้นไปเนี่ยค่ะ แล้วก็ดึงให้มันออกช่องที่หนึ่งตรงนี้นะคะ เส้นถัดมา เราก็สอดช่องเดิมเลยค่ะ ให้มันออกช่องที่สอง เส้นถัดมาเราก็สอดที่เดิมเลยค่ะ แล้วก็ให้ออกช่องถัดมาแบบนี้นะคะ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เราก็ค่อยๆไล่ดึงกระชับค่ะ ดึงกระชับด้วยแล้วก็จับริบบิ้นด้วยนะคะ จัดริบบิ้นให้ไปตามแนวของเส้นมันนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงกระชับทีละเส้นค่ะ ทีนี้ได้แล้วเราก็กลับด้านมาค่ะ กลับด้านมานะคะ เราก็จะจับเส้นนี้ขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ แล้วเราก็จะนับไปทางซ้ายมือสามเส้นค่ะ คือหนึ่ง สอง สาม แล้วก็พาดหน้าเส้นที่สามแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเราก็ไม่ต้องนับแล้วค่ะ เราก็พาดต่อกันมาเลยนะคะ พาดมาเลยค่ะ ทีนี้เราพาดครบแล้วเราจะไม่มีช่องพาดแล้ว เราก็จะสอดค่ะ เราก็จับเส้นนี้เอามาสอดหน้าช่องที่เราเพิ่งวางริบบิ้นเนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็มันก็จะออกช่องนี้เนี่ยค่ะ เส้นถัดมาเราก็สอดช่องเดิมเลยค่ะ ให้ออกช่องถัดมาแบบนี้ เส้นสุดท้ายนะคะ ก็สอดช่องเดิมเลยค่ะ สอดช่องเดิมนี่นะคะ แล้วก็ออกช่องทางนี้นะคะ มันก็จะเรียงตามกันมา เสร็จแล้วเราก็ดึงกระชับค่ะ ไล่ดึงกระชับนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ เราก็กลับด้านมาค่ะ รอบนี้เราก็จะสอด สอดเก็บหนึ่งรอบก่อนนะคะ ก็จับเส้นไหนมาก่อนก็ได้ค่ะ สอดตามแนวของริบบิ้นมันเลย นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะไปออกช่องนี้ สอดตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ สอดให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ ทีนี้เราสอดครบนะคะ เราก็มาดึงกระชับอีกรอบหนึ่งค่ะ ทีนี้เราก็กลับด้านมาค่ะ เราก็จะทำกลีบด้านในนี้ก่อนนะคะ กลีบชั้นในนี้นะคะ ก็ เราจะจับแบบนี้นะคะ เอา มือซ้ายเนี่ยค่ะ ช่วยดันริบบิ้นไว้ แล้วก็เราก็หมุนไปด้านหลังหนึ่งรอบ ให้ให้ริบบิ้นมันพอดีกับเส้นด้านล่างแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หมุนหนึ่งรอบ แล้วก็หมุนกลับหลังหนึ่งรอบให้มันได้แบบนี้ แล้วก็สอดช่องข้างๆ สอดริบบิ้นช่องข้างๆของตัวมันเองแบบนี้นะคะ ให้มันได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ เส้นถัดมาวนขวามือค่ะ ก็จับ ม้วนไปข้างหลังหนึ่งรอบ แล้วเอามือซ้ายช่วยกดไว้นะคะ แล้วก็ม้วนไปข้างหลังหนึ่งรอบแบบนี้ แล้วก็สอดช่องข้างๆค่ะ แล้วก็ดึง เนี่ยค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ นะคะ เอามือซ้ายช่วยดันริบบิ้นไว้ แล้วก็ทำให้มันเท่าเส้นข้างล่าง ม้วนไปข้างหลัง แล้วก็ม้วนไปข้างหลังอีกหนึ่งรอบ แล้วก็สอดช่องข้างๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะไล่ตามแบบนี้ ทำแบบนี้ค่ะ ให้ครบทุกเส้นเลย เส้นสุดท้ายเนี่ยค่ะ มันจะทำยากนิดนึงนะคะ เราก็ ค่อยๆทำนะคะ แล้วก็จะดูช่องริบบิ้น แล้วก็สอด ได้แล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงกระชับอีกรอบนึงค่ะ ดึงกลีบมันอีกรอบนึง ทีนี้เราก็กลับด้านค่ะ มาสอดเก็บนะคะ สอดเก็บเส้นไหนก่อนก็ได้เลยค่ะ ริบบิ้นตัวนี้มันก็จะแข็งนิดนึงนะคะ มันก็จะทำง่ายหน่อย ถ้าเป็นริบบิ้นอ่อนๆ มันก็จะทำยากนะคะ แข็งกำลังพอดีค่ะ กำลัง ทำได้สวยเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็กระชับอีกรอบนึงค่ะ เราก็ดึงกระชับอีกรอบนึง ทีนี้เราก็กลับด้านมาค่ะ มันจะได้ลักษณะนี้ใช่ไหมคะ เราก็จับมาหนึ่งเส้นค่ะ จับใช้มือแบบนี้ใช่ไหมคะ ทำมือแบบนี้แล้วก็ม้วน ม้วนให้มันได้หนึ่งรอบแบบนี้นะคะ ม้วนให้มันได้หนึ่งรอบแบบนี้ แล้วเราก็นับเส้นของตัวมันเองไปทางด้านซ้ายมือ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ สามช่อง แล้วเราก็สอด เนี่ยค่ะ สอด สอด สอดตรงช่องนี้เลย แล้วก็ค่อยๆดึงให้มันได้แบบนี้ก่อนนะคะ ดูอีกรอบนึง จับทางด้านขวามือค่ะ บิดขึ้นไปหนึ่งรอบให้มันได้แบบนี้ แล้วก็สอด ช่องตรงนี้ไม่ต้องนับแล้วนะคะ ก็สอดช่องถัดมาแบบนี้เลย ให้มันได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จับง่ายๆเลย ม้วนแบบนี้เลย แล้วก็สอดค่ะ เนี่ยค่ะ จับ แล้วก็ม้วนหนึ่งรอบแบบนี้ แล้วก็สอด ตาม ตามกันมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มันไปออกตรงช่องนี้นะ ค่อยๆไล่ไปทีละเส้นนะคะ ทำแบบนี้ให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ ค่อยๆดึงก่อนนะคะ ทีนี้ครบแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆไล่ดึงทีละเส้นค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆไล่ดึงให้มัน กลีบเท่าๆกันนะคะ ได้แล้วนะคะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็กลับด้านค่ะ มาสอดเก็บริบบิ้นเลย แบบนี้นะคะ สอด สอดตามแนวริบบิ้นของมันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงกระชับอีกรอบนึงค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ตัดเศษออกเลยค่ะ ค่อยๆตัดนะคะ ได้แล้วนะคะ เรียบร้อย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ เอาไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยค่ะ เสียบนำทางไปก่อนนะคะ หนึ่งรอบ ให้มันได้ลักษณะแบบนี้ก่อน ทีนี้เราก็ มาทำธูปก่อนนะคะ ธูปมันจะเสียบง่ายกว่านะคะ เราก็จะมาทำธูปก่อนเนี่ยคู่หนึ่ง ทำธูปก่อนนะคะ เราก็เอาไม้ออกแล้วก็เราก็เอาธูป เสียบเข้าไปเลยค่ะ ก็ค่อยเสียบทีละดอกนะคะ ธูปเราจะใช้สามดอกนะคะ ก็ได้แล้วแบบนี้นะ ทีนี้เราก็ นำไม้เนี่ยค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยค่ะ สอดเข้าไปด้านล่างเลยค่ะ สอดเข้าไป ดัน ให้ลึกเลยนะคะ แล้วเราก็ ตัด เทปใสค่ะ เราจะตัด เราจะใช้ สองชิ้นแปะนะคะ กันหลุดค่ะ จะชิ้นเดียวก็ได้หรือสองชิ้นก็ได้นะคะ แต่เราถนัดเป็นสองชิ้นเพราะว่ามันจะได้แบบไม่หลุดง่ายเนาะ ก็ พันเลยค่ะหนึ่งรอบ รอบที่สองค่ะแล้วก็แปะเลย พันเทปใส่แล้ว เรียบร้อยนะคะ ถัดมาเราก็มาทำเทียนค่ะเทียนเทียนเราก็ไม่ต้องเอาไม้เสียบลูกชิ้นออกแล้วนะคะเราก็ต่อเทียนกับไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เทปใสแปะเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะใช้เทปใสแปะ ประมาณสามชั้นถึงสี่ชั้นนะคะก็แล้วแต่ ว่ามันจะ แปะให้มันอยู่อะค่ะแปะยังไงก็ได้ แปะให้มันอยู่กับ ไม้เนี่ยค่ะ เราอาจจะแปะไม่ค่อยสวยนะคะก็ ใจเย็นๆ แปะสามรอบสี่รอบแล้วแต่เลยค่ะแปะให้มันอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องเน้นความสวยงามมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ฟอร่าเทปพันแล้วมันก็จะไม่เห็นเราค่ะ โอเคก็น่าจะอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะ แบบนี้นะคะเราก็ ดึงเลยค่ะดึง ดึงธูปให้ดึงเทียนให้เข้าไปในดอกแบบนี้เลยนะคะ ให้มันได้แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ตรงนี้ยังไม่ต้องสนใจเพราะว่าเดี๋ยวเราก็แปะแผ่นฟอร่าเทป ปิดแล้วค่ะ ก็ให้มันได้แบบนี้นะ ได้แล้วค่ะ เราทีนี้เราก็มาพันฟอร่าเทปค่ะ แล้วก็แปะให้มันถึงโคนเลยนะคะ ก็หมุนหมุนให้มันสักรอบหนึ่งก่อน แล้วเราก็ค่อยๆไล่ลงมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องแปะถึงปลายมากนะคะ เดี๋ยวเวลาเราปักกระทงมันจะปักไม่ได้นะคะ แล้วก็เหลือไว้ปักประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย อีกอันนึงค่ะ แล้วก็พัน วราเทปเหมือนกัน นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆม้วน ใจเย็นๆ ค่อยๆทำช้าๆนะคะ จะได้สวย ได้แล้วค่ะ เรียบร้อย ธูปเทียนปัก ธูปเทียนปักกระทงดอกมะลิแบบที่สองนะคะ เป็นแบบนี้นะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ